พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยและตรวจเยี่ยมผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิโดยมีนายประภัสร์ โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดร.ทองเปลวกองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายประพิจจันมาอธิบดีกรมชลประทาน นายสุชาติเจริญศรีผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสัญญาแสงพุ่มพงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ นายประพิจจันมาอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยถึงสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิว่าปัจจุบันจังหวัดชัยภูมิมีพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม สิบหก อำเภอ หลายพื้นที่น้ำเริ่มลดลงแล้ว ด้านสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำปะทาวล่าง ปัจจุบันมีปริมาณน้ำในอ่าง สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง มีน้ำล้นสปิลเวย์ สามสิบสี่ เซนติเมตร แนวโน้มลดลง และอ่างเก็บน้ำลำคันชู มีปริมาณน้ำ สี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง มีน้ำไหลผ่านสปิลเวย์ สาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันคาดการณ์ว่าหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม น้ำในอ่างจะลดลง อยู่ในระดับเก็บกักที่ สี่สิบสองจุดหก ล้านลูกบาศก์เมตร ภายใน ห้าถึงเจ็ด วันนี้ สำหรับการช่วยเหลือ โครงการชลประทานชัยภูมิได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่จำนวน แปด เครื่อง เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ นอกจากนี้ยังคงใช้เครื่องผลักดันน้ำจำนวน แปด เครื่อง ช่วยผลักดันน้ำลงแม่น้ำชี บริเวณสะพานข้ามลำห้วยลำปะทาว ถนนเลี่ยงเมืองอำเภอเมืองชัยภูมิ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา โดยได้เน้นย้ำให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม คาดว่าสถานการณ์น้ำจะยังคงทรงตัว และลดลงในบางพื้นที่ในระยะต่อไป ในการนี้นายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนพร้อมมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ พร้อมสั่งการให้หน่วยงานราชการในพื้นที่เร่งสำรวจความเสียหายและเร่งให้การเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบให้เร็วที่สุด ตลอดจนฝากดูแลสภาพจิตใจของประชาชนที่อาจเกิดความเครียดในช่วงเวลานี้ส่วนการเดินทางสัญจรของพื้นที่ยังมีน้ำท่วมสูง ให้ใช้รถบรรทุกยกสูงของทหาร และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือประชาชน ทั้งนี้หากประชาชนได้รับความเดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือ สามารถติดต่อได้ที่หน่วยงานราชการในพื้นที่ได้ทันที